ที่นี่คือสุสานเนอร์วาน่าเมโมเรียลพาร์คประเทศไทยนะครับ วัฏจักรของชีวิตคนเราเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติ เราก็เลย create อสังหาริมทรัพย์ลักษณะแบบนี้ขึ้นมา เราพยายามที่จะทำที่นี่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมวินนะครับ จิรชัยเอกอนุสรณ์นะครับ เป็นผู้บริหารเนอร์วาน่าเมโมเรียลพาร์คประจำประเทศไทยครับผม
ค่ะรบกวนช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มาก ที่นี่คือที่ไหนคะ
ที่นี่คือสุสานเนอร์วาน่าเมโมเรียลพาร์คประเทศไทยนะครับ ธุรกิจของเราเนี่ยเริ่มต้นที่มาเลเซียครับผม โดยท่านเจ้าของตันสริคองฮั่นคอง แกหาสุสานให้พ่อตาแม่ยายของตัวเองนะครับผม แล้วด้วยความที่สุสานที่แกไปหาเนี่ยมันค่อนข้างโบราณดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับพูดตรงๆก็คือแกก็เลยมีความคิดมีนโยบายเนี่ยที่จะสร้างสุสานเริ่มต้นจากการหาที่ดินนะครับ ขอใบอนุญาต แล้วก็มีความคิดที่เป็น international professional เพื่อที่จะสร้างให้มันเป็นระบบ
โครงสร้างของธุรกิจนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โครงสร้างของธุรกิจเรานะครับ เราขายผ่านตัวแทนครับผม เราสร้างธุรกิจนี้เนี่ยเพื่อให้ตัวแทนของเราเนี่ยมีรายได้นะครับผม แต่ว่าด้วยความที่ทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับวัฏจักรของชีวิตคนเราเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติถูกไหมครับ เราไม่ได้มาหากินกับธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องความตาย แต่เราอยากให้แม้แต่ลูกค้าหรือตัวแทนที่มาช่วยเราขายเองเนี่ยเข้าใจว่าความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจออยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็เลย create อสังหาริมทรัพย์ลักษณะแบบนี้ขึ้นมา เพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคครับผม
แล้วจริงๆแล้วตรงนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวแทนจำหน่ายยังไงบ้าง เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคำว่าตัวแทนจำหน่ายเรามักจะเห็นกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ แต่ว่าแทบจะไม่เคยได้ยิน
ครับ
มาก่อนว่าจะมาเกี่ยวข้องกับธุรกิจสุสานได้ยัง
โอเค เราแปลงสุสานเป็นอสังหาริมทรัพย์สำหรับความตาย
ค่ะ
พูดอาจจะดูแรงไปนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เรามีเนี่ยแปลงฝังนะครับ
ค่ะ
เปรียบเสมือนบ้านพร้อมที่ดิน ช่องเก็บอัฐิเปรียบเสมือนคอนโดมิเนียม เรามีตัวเสริมก็คือตัวเต่ามังกรเป็นการทำพิธีแซกีเสริมดวง เพราะฉะนั้นรายได้จากตัวแทนหรือผู้ที่สนใจที่จะมาร่วมธุรกิจกับเราเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยที่ดินเนี่ยค่าคอมมิชชั่น 3-5% คอนโดมิเนียมสูงสุด 8-10% ถูกไหมฮะ แต่ว่าธุรกิจของเราเนี่ยเราให้คอมมิชชั่นได้สูงสุดถึง 20% ครับ
ปัจจุบันนี้มีตัวแทนเยอะไหมคะ
ถ้าเอาที่ Headquarter เนี่ยมี 20,000 กว่าคนที่มาเลเซียนะฮะ ประเทศไทยเราเนี่ยมีประมาณหลักพัน
โดยปกติแล้วอะค่ะ ก็จะถามว่า <laughs> ลูกค้าหลักของเราเป็นกลุ่มไหน สามารถบอกได้ไหมคะว่า demographic หรือว่าลูกค้าหลักๆเราจะเป็นประมาณไหนคะ
ครับ บอกได้ครับผม ครับจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนคิดว่าสุสานก็คือเราขายคนที่เสียชีวิตแล้วถูกไหมฮะ กลุ่มลูกค้าของเราคือกลุ่มลูกค้าที่มีชีวิตอยู่นะครับ เพราะเราขายอะไรเราขายความเชื่อครับ
ค่ะ
เราขายการเสริมดวง เราขายการที่ลูกค้าเนี่ยสนใจที่จะเสริมสร้างชีวิตดีๆให้กับตัวเอง เสริมสร้างสุขภาพความมั่นคงหน้าที่การงานความร่ำรวย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราขายเนี่ยคือเราขายความเชื่อเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยมาทำพิธีเสริมดวง อย่างแปลงฝังหรือช่องเก็บอัฐิก็ดีเนี่ยลูกค้าของเราเนี่ยแบ่งเป็น2ประเภท ประเภทแรกเนี่ยคือลูกค้าที่เสียชีวิตแล้วมาใช้บริการ อันเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยมี 10% แต่ลูกค้าที่มาเสริมดวงจริงๆแล้วต้องการให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นจริงๆแต่มี 90% ครับผมการเสริมดวงคือการทำพิธีแซกีนะครับ ใช้ได้ทั้งแปลงฝังและที่เต่ามังกรถ้าลูกค้าใช้ที่แปลงฝังเนี่ยจะใช้ได้ถึง3รุ่นคือรุ่นตัวเองรุ่นบรรพบุรุษและรุ่นลูกหลานแต่ถ้าเป็นที่แซกีเสริมดวงที่เต่ามังกรเนี่ยจะใช้ที่ตัวเองนะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้ DNA ในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นเส้นผมเล็บเลือดเหงื่อเข้าไปทำพิธีในดินซึ่งสินแสที่เราทำเนี่ยก็จะมีสินแส มากมายที่จะทำพิธีของแต่ละท่านตามศาสตร์จักรพรรดิจีนโบราณครับ
เป็นความเชื่อบวกอสังหา
ครับ
คุณมองว่าเทรนด์ของธุรกิจเนี้ยค่ะ มันจะไปในทิศทางยังไงบ้างคะ คุณมองว่าเทรนด์ของธุรกิจเนี้ยค่ะ มันจะไปในทิศทางยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราขายเนี่ยเราแบ่งการขายเป็น2ประเภทประเภทแรกเนี่ยเราเรียกว่า as need as need คือผู้ที่เสียชีวิตแล้วมาใช้บริการเลย
ค่ะ
นะครับกับแบบที่2เนี่ยคือการ pre-planning เหมือนขายประกัน
อืม
ถ้าคุณมาซื้อสิ่งที่เราขายอยู่เนี่ยโดยการ pre-planning เนี่ยข้อดีมันมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยเนี่ยวันที่จะถึงวันที่โทษนะฮะผู้วายชนหรือครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยความกังวลความวุ่นวายราคาที่แพงขึ้นเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นการมีปัญหากันในครอบครัวที่ถ้าสมมติไม่ตัดสินใจหรือวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนอะวันนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่สิ่งที่คุณวางแผนล่วงหน้าไว้เลย
นั่นหมายความว่าคนเราทุกคนน่ะควรที่จะพึงรู้เอาไว้ว่าในที่สุดแล้วอ่ะวันนั้นก็ต้องมาถึงสำหรับทุกคน
ใช่ครับ
แต่ว่าคุณจะมีการวางแผนยังไงบ้าง ขออนุญาตถามแบบนี้แล้วกันนะคะว่า คนส่วนมากที่มาใช้บริการนะคะที่บอกว่า 90% เป็นผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วจะสามารถมาเสริมดวงอะค่ะ เขามารู้จักที่นี่ได้ยังไง แล้วเวลาที่เขามาที่นี่เนี่ยส่วนมาก mindset ของเขาจะเป็นแบบไหนอะคะ
ที่ไทยเนี่ยเปิดมาได้เกือบ10ปีแล้วมาเลเซียเนี่ยเปิดมาเกือบ40ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ธุรกิจนี้เรามี คู่แข่งเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เยอะมากหมายถึงว่าในต่างประเทศนะฮะในไทยเนี่ยเริ่มมีคนทำธุรกิจนี้แล้วเหมือนกันเหตุผลที่เรามาทำธุรกิจนี้เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนมองเห็นถึงวัฏจักรของชีวิตยิ่งสำคัญก็คือเรื่องครอบครัวเพราะถ้าสมมติคุณมีคนในครอบครัวเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่จะรวมตัวครอบครัวได้ไม่ว่าจะเป็นวันเชงเม้งหรือเทศกาลต่างๆถูกไหมฮะวันครบรอบของผู้วายชนก็แล้วแต่เนี่ยเพราะฉะนั้นเรามองคำว่าครอบครัวเป็นหลักมากกว่านะครับครอบครัวเนี่ยมันจะสร้างทุกอย่างได้รากฐานของชีวิตที่ดีก็คือครอบครัวทุกคนทราบอยู่แล้วถูกไหมฮะแล้วที่นี่ก็ยังจะเสริมเรื่องการสร้างรายได้ให้กับคนที่อยากจะมาทำธุรกิจกับเราด้วย
ที่นี่คืออสังหาริมทรัพย์ โดยปกติแล้วเวลาเราจะซื้อคอนโด เวลาเราจะซื้อบ้าน ก็จะมีจุดขายว่าโอ้ที่นี่เรามีบริการ service อะไร 24 ชั่วโมง แล้วสำหรับที่นี่ล่ะคะ คิดว่าความแตกต่างหรือว่าความ unique ของที่นี่คืออะไร
ที่นี่เราอาจจะไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมงนะฮะเพราะว่า
<laughs> แต่น่าจะเปิดยังไม่มีเวลาปิดใช่ไหมคะ
ก็จริงๆจริงๆเราเปิด 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับผมเราเปิด
ค่ะ
365 วัน ลูกค้าที่ซื้อสินค้าของเราไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตหรือการเสริมดวงเนี่ยเราให้บริการลูกค้าโดยที่ลูกค้าซื้อครั้งเดียวจ่ายครั้งเดียวแล้วเราดูแลให้ตลอดชั่วกาลปาวสานเลยครับเราจะมีเงินกองทุนส่วนกลางที่มาดูแลอย่างที่คุณไดเห็นนะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้สวนหญ้าช่องเก็บอัฐิที่เราทำความสะอาดตลอดนะครับจะเห็นว่าตั้งแต่ทางเข้ามาเนี่ยเราจะมีต้นไม้ที่สร้างความสวยงามเหมือนเข้าหมู่บ้านไฮโซหมู่บ้านหนึ่งถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เราข้อดีของเราที่นี่อีกก็คือว่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นทางระบายน้ำนะครับ
อ
คือที่เนี่ยืน้ำจะไม่ท่วมหลักศาสตร์จีนโบราณเนี่ยก็คือถ้าแปลงฝังน้ำท่วมมันจะไม่ดีเราพยายามที่จะทำที่นี่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ม หืม
ในอนาคต
แหล่งท่องเที่ยวด้วยเหรอคะ
คำว่าแหล่งท่องเที่ยวของผมก็คืออาจจะเป็นจุดเช็คอินเชื่อไหมครับว่าที่มาเลเซียเองเนี่ย บาง location ของในสุสานเนี่ยลูกค้ามาจัดพรีเวดดิ้งนะครับมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง ที่นั่นเราไม่ได้ทำแค่แปลงฝังช่องเก็บอัฐิหรือเต่ามังกรที่นั่นเรามีสุสานสัตว์เลี้ยงหมาแมว
โถ
เรามีแพ็กเกจขายที่นั่นเราเป็นทั้งวัดเป็นทั้งโรงพยาบาลเป็นทั้งที่จัดสถานที่จัดงานศพนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีโซนมันจะมีอะไรที่ลูกค้าสามารถ มาจัดงานรื่นเริงได้เราก็ไม่ติด
อืม อืมนั่นหมายความว่าเทรนด์เกี่ยวกับธุรกิจทางด้านเนี้ยน่าจะมี การเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ มุมมองของคุณคุณมองว่า 10 ปีหรือ 20 ปีข้างหน้าเนี้ยค่ะธุรกิจเกี่ยวกับความตายแบบเนี้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างคะ
ในอีก10 ปี 20 ปี 30 ปีข้างหน้าเนี่ย generation ใหม่ก็จะได้รับภาพลักษณ์ของสุสานแบบใหม่ที่เราจะ
อืม
up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าถอยหลังไปสัก 30 ปีก็คือทุกคนจะมองภาพสุสานแบบเดิมเดินหน้ากลับมา 30 ปีทุกคนเห็นแบบใหม่แล้วในอนาคตอาจจะเป็นไปได้ว่า มันจะมี AI มีอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาคุณเดินมาถึงหน้าหลุมศพคุณสามารถกดและคุยกับปู่ย่าตายายของคุณซึ่งเขามีการอัดเทปไว้อัดวิดีโอไว้
อืม มันจะมี AI อาจจะแบบคุณใส่แว่นปุ๊บกดปุ่มอากงอาม่าอาจจะออกมาลืออย่าดื้อนะลูกอะไรแบบนี้อ
ใช่ เดินออกมาคุยกับคุณอะไรอย่างนี้ใช่ฮะใช่ครับผมื
ม
เราก็จะพัฒนาตรงนี้ไปเรื่อยๆตามยุคสมัยเลยฮะ
คุณคิดว่าอีกนานไหมคะกว่าที่ในประเทศไทยจะสามารถปรับ mindset ว่าสุสานสามารถมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้
ไม่เกิน5 ปีครับ
ไม่เกิน5 ปี
เดี๋ยวที่นี่จะทำนะฮะไม่เกิน5 ปีฮะ
วางแผนยังไงคะในการปรับสุสานหรือว่าสถานที่ที่คนปกติเขามาเชงเม้งเนี่ยให้กลายเป็นจุดเช็คอินที่ทุกคนจะต้องมาเที่ยว
คือเราอาจจะมีการต่อเติมหรือเสริมบางอย่างเช่นอาจจะมีพระพุทธรูปหรือมีพิพิธภัณฑ์หรือมีสถานที่อะไรสักอย่างให้เป็นจุดเช็คอินสำหรับนักท่องเที่ยวหรือแม้แต่ในอนาคตเนี่ยเราก็วางแผนไม่ใช่แค่ที่นี่ที่เดียวนะครับอาจจะเป็น กรุงเทพหรือปริมณฑลหรือจังหวัดใกล้เคียงที่เราจะสร้างช่องเก็บอัฐิที่ลูกค้าสามารถเดินเข้าไปแล้วกดปุ่มแล้วอัฐิของปู่ย่าตายายคุณมาแล้วคุณก็กด AI ได้คุยกันอะไรแบบนี้ครับวิวัฒนาการที่ผมเชื่อว่าไม่นาน ไม่น่าเกิน5ปีเราน่าจะทำตรงนี้ได้หมด
ค่ะ คือสมัยก่อนถ้าเรามองว่า 5 ปี ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีไปเร็วมากก็อาจจะแบบ
ปีเดียวก็เปลี่ยนหมดแล้วฮะ
1 ปีข้างหน้าถ้ากลับมาที่นี่ใหม่เราจะได้เห็นการ integrate หรือว่าควบรวมเทคโนโลยีต่างๆ
ครับ
เข้ามาอยู่ในธุรกิจหรือว่าที่ที่คนเรียกกันว่าสุสาน มุมมองที่ทุกคนเคยมองว่ามาที่แบบเนี้ยจะน่ากลัวจะถูกเปลี่ยนไป
แน่นอนครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือแปลงฝังโซน A นะครับผมโซน A ของเราจะมีโซน Imperial อยู่ด้วยนะครับที่นี่จะเป็นแปลงฝังที่เริ่มต้นตั้งแต่ 2 ท่านขึ้นไป 8 ท่านสำหรับโซน Family นะครับแล้วก็ Super Family ของเราด้านบนเนี่ยจะฝังได้สูงสุดถึง 32 ท่านต่อ 1 แปลงนะครับผมซึ่งการทำแซกีเสริมดวงที่เนี่ยเราจะทำที่แปลงฝัง และที่โซนเต่ามังกรซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่โซนเต่ามังกรโซนพิเศษของเรานะครับผม แล้วโซนต่อไปที่ผมจะพามาชมนะครับคือโซนเต่ามังกรของเรานะครับ โซนเต่ามังกรของเราเนี่ย เป็นโซนที่ ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าเราใช้ DNA ของเรานะครับ ฝังลงไปในดินไม่ว่าจะเป็นเส้นผมเลือดเหงื่อหรือเล็บเพื่อเสริมดวงนะครับต่อชะตาสืบชะตาของตัวเองหนึ่งเสริมสุขภาพ ให้แข็งแรงมีความมั่นคงในหน้าที่การงานร่ำรวยทุกท่านจะเห็นนะครับว่าเต่าของเราเนี่ยบางตัวจะมีโบบางตัวจะยังไม่มีโบสีแดงผูกนะครับตัวที่มีโบสีแดงผูกแล้วเนี่ยคือตัวที่มีการทำพิธีแล้วนะฮะตัวที่ยังไม่มีโบเนี่ยก็คือยังว่างอยู่แต่ส่วนมากโซนแรกของเราเนี่ยเราขายไปหมดแล้วนะครับเราจะเหลือแต่โซนที่2ซึ่งไม่กี่ร้อยตัวเท่านั้นเราขายไปทั้งหมดประมาณเกือบ 2,000 ตัวแล้วแล้วในอนาคตอันใกล้นี้เราก็จะขยายโซนออกไปเรื่อยๆครับจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าที่มาทำพิธีเสริมดวงเต่ามังกรกับเราเนี่ยเราไม่ได้กำหนดเพศอายุหรืออะไรเลยนะฮะลูกค้าส่วนมากที่มาทำเนี่ยจะมีความ อยากที่จะให้ตัวเองมีสุขภาพแข็งแรงนะครับอยากที่จะเสริมหน้าที่การงานความมั่นคงทางธุรกิจเพราะฉะนั้นเชื่อไหมว่าลูกค้าบางคนของเราเนี่ยอายุ2ขวบก็มีพ่อแม่ให้มาทำหรือลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศก็บินมาทำถึงที่นี่นะครับที่ลูกค้าอเมริกาของเราบางคนก็บินมาทำที่นี่เพราะว่าเชื่อว่าการที่จะเสริมดวงโดยการใช้ DNA ของเราฝังลงไปในดินเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นถ้าสุขภาพของเราแข็งแรงขึ้นปุ๊บหน้าที่การงานความคิดความอ่านหรือการที่เราจะมีสติทำอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีแต่สิ่งที่ดีเพราะเรามีสุขภาพที่แข็งแรงครับ เนอร์วาน่าของเรานะครับเราทำทุกอย่างถูกหลักฮวงจุ้ยหมดนะครับที่เห็นด้านหน้าเนี่ยคือเป็นธารน้ำนะฮะจะมีภูเขาอยู่ล้อมรอบด้านหลังเราจะมีภูเขาสูงใหญ่อยู่5ลูกเป็นเหมือนกำแพงให้เรานะครับด้านหน้าเป็นธารน้ำเราทำทุกอย่างตามตำแหน่งองศาทิศทางถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยหมดแม้แต่ดินของเราเนี่ยก็เป็นดิน5สีนะครับผม ตั้งแต่ทางเข้ามาเลยนะฮะเราจะมีประตูใหญ่เนี่ยประตูใหญ่แล้วนะส่วนมากลูกค้าเนี่ยจะไปรับพลังชี่ที่นู่นนะครับเพราะเรามีเส้นซานหยวนปูป้ายที่ตามหลักจีนโบราณแล้วเนี่ยคนที่เป็นซินแสจะทราบว่าเส้นเนี่ยคือเส้นถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยทั้งหมดนะครับ ขับเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นต้นไม้อยู่ข้างทางสองข้างทางใช่ไหมฮะทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยก็จะเป็นที่ของเราแต่รอการพัฒนาอยู่ ขับเข้ามาเรื่อยๆก็จะเจอโซน B นะครับที่เรียกว่าโซนคอมโบเถิบเข้ามาก็จะเป็นเต่ามังกรที่เมื่อกี้พาไปชมแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็จะเป็นโซน A ที่เป็นแปลงฝังตั้งแต่2ท่าน8ท่านและ32ท่านในโซน Imperial เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปชมช่องเก็บอัฐิกันครับ และนี่ก็คืออาคารเก็บอัฐิของเรานะครับผม อาคารเก็บอัฐิของเราเนี่ยจะมีอยู่2ชั้นนะฮะสิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือช่องเก็บอัฐิในคอนเซปต์แรกของเรานะครับเราจะใช้เจ้าแม่กวนอิมเพราะว่าบางท่านเคยได้ยินว่าเจ้าแม่กวนอิมเป็นสิ่งที่ดีนะฮะสำหรับทุกท่านพอเปิดเข้ามาเนี่ยอันนี้คือช่องเก็บอัฐิแบบคู่ใช่ไหมครับเราก็จะมีรูปผู้วายชนอยู่ด้านหน้าโถที่เก็บเนี่ยจะอยู่ด้านในแต่ไม่สามารถเปิดได้ เราจะมีกุญแจล็อกระหว่างลูกค้ากับทางโครงการเท่านั้นที่จะเปิดได้ครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะฮะอาคารเก็บอัฐิของเราเนี่ยลูกค้าสามารถซื้อแล้วจ่ายเงินได้แค่ครั้งเดียวเราจะไม่เก็บค่าบริการอะไรอีกเลยเพราะเรามีเงินกองทุนส่วนกลางที่จะมาดูแลทำความสะอาดซึ่งลูกค้าจะสบายใจตรงนี้ได้แน่นอนครับเพราะว่าเราทำความสะอาดทั้ง365วันจริงๆครับผม เราไม่ได้ขายแค่ช่องเก็บอัฐิตัวเสริมดวงหรือว่าแปลงฝังจริงๆแล้วเราขายความเชื่อถ้าเราทำกับครอบครัวดีเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆมันก็จะดีหมด
สัปดาห์หน้ามาติดตามกันใหม่นะคะ DNATALK บุคคลต้นแบบค่ะ